ดวงใจองค์รัชทายาท EP แนะนำ ณ เมืองหมิงเหวย หมิงเหวยที่แปลว่าอำนาจรุ่งเรือง เมืองนี้เป็นเมืองที่ใหญ่อยู่พอสมควร ประชากรในเมืองก็มีมากโข และพื้นที่ที่เป็นของเมืองหมิงเหวย ก็มีมากมายหลายตารางวา ช่างรุ่งเรืองสมกับชื่อเมืองจริงๆ คุณชายหวังหรือหวังอี้ป๋อเขาเป็นลูกชายขององค์หนึ่งและมีสิทธิ์ได้รับตำแหน่งต่อจากฝ่าบาท หรือองค์หนึ่งพ่อของอี้ป๋อ เสด็จย่าได้มอบตำแหน่งองค์รัชทายาทให้อี้ป๋อ เขาต้องขึ้นครองราชย์ต่อจากพ่อของเขา แต่ไอ้ตำแหน่งองค์รัชทายาทอะไรนี้ อี้ป๋อไม่ได้ต้องการมัน เขาไม่เคยคิดที่จะสนใจในตำแหน่งนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว อี้ป๋อเป็นคนรักอิสระ ไม่ชอบอยู่ในกรอบ ไม่ชอบให้ใครมาบังคับ แม้ว่าจะโดนบังคับมาตลอดก็ตาม แต่นั่นก็เป็นเพราะตำแหน่งในวังทำให้อี้ป๋อต้องโดนบังคับอยู่เรื่อยมา แต่อี้ป๋อก็มักจะแหกกฎอยู่ตลอดเวลา การอยู่นอกกรอบมันเป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับเขามาก และเป็นอะไรที่แก้เบื่อให้กับคนที่อยู่ไม่นิ่งอย่างหวังอี้ป๋อได้เป็นอย่างดี ดังนั้นอี้ป๋อจึงมักจะหนีออกไปนอกวัง เพื่อแอบไปแข่งรถอยู่เป็นประจำ คุณชายหลิวหรือหลิวไห่ควาน เขาเป็นลูกเมียรองแต่เกิดก่อนอี้ป๋อจึงมีอายุมากกว่าแต่มีศักดิ์เป็นน้อง เพราะมารดาของไห่ควานคือรักแรกของฝ่าบาท และเป็นรักแท้ของฝ่าบาทด้วยเช่นกัน มารดาของหลิวไห่ควานตั้งครรภ์ก่อนที่ฝ่าบาทจะแต่งงานกับมารดาของหวังอี้ป๋อ ดังนั้นไห่ควานจึงเกิดก่อนอี้ป๋อ แม้จะเป็นลูกเมียรองก็ตาม ส่วนมารดาของอี้ป๋อเป็นคนที่เสด็จย่าเลือกให้สมรสกับฝ่าบาท เพราะด้วยฐานะที่เท่าเทียมกัน มารดาของอี้ป๋อจึงจะได้เป็นเมียเอก แต่กว่าจะได้สมรสกันก็ต้องพบกับความยากลำบากอยู่พอตัว เพราะฝ่าบาทไม่ได้รักแม่ของอี้ป๋อ จึงพยายามปฏิเสธเสด็จย่า แต่สุดท้ายก็ต้องจำยอมเพื่อผลประโยชน์ของราชวงศ์ เพราะเช่นนี้มารดาของอี้ป๋อจึงได้เป็นเมียเอก และมีสิทธิ์จัดการเรื่องในวังทุกอย่าง แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น อี้ป๋อกับไหควานก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน แต่ก็ใช่ว่าทั้งคู่จะรักกันปานพี่น้องแท้ๆ ต่อให้พวกเขามีพ่อคนเดียวกัน แต่ทั้งคู่ก็ใช่ว่าจะไปกันได้ดี นั่นก็เพราะตอนเด็กๆทั้งคู่มักจะเจอกับคำว่าลูกเมียหลวงลูกเมียน้อยอยู่เป็นประจำ จึงเกิดเป็นปมที่ทำให้พวกเขาไม่ค่อยสนิทกันสักเท่าไหร่แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นปรปักษ์ต่อกัน พูดไปใครจะเชื่อว่าในวังจะมีเรื่องนินทาไม่ต่างจากนอกวัง ส่วนคนที่ไม่ถูกกับใครเลยแถมวันๆยังคอยแต่จะสร้างปัญหาไปเรื่อยก็คือคนนี้ คุณชายจูหรือจูจ้านจินเขาเป็นลูกชายขององค์สองและมีสิทธิ์ได้ขึ้นครองราชย์เช่นเดียวกันกับหวังอี้ป๋อแต่เสด็จย่าชื่นชอบคุณชายหวังมากกว่าทำให้ตำแหน่งองค์รัชทายาทตกไปเป็นของอี้ป๋อได้อย่างโดยง่ายเพียงเพราะเสด็จย่าพึงพอใจ คุณชายจูเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจที่คุณย่ามักจะเห็นว่าอี้ป๋อสำคัญกว่าเขาเสมอเขามีความแค้นที่ตัวเองเป็นคนสร้างขึ้นมา คุณชายจูอยากจะทำให้คุณย่าเห็นว่าเขาก็เก่งและดีไม่แพ้หวังอี้ป๋อเขาจึงมักจะแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกับอี้ป๋อมาตั้งแต่เด็กแต่คุณชายจูก็ไม่เคยเอาชนะอี้ป๋อได้เลยสักครั้ง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแม้แต่เรื่องขึ้นครองราชย์ชื่อของเขาก็ไม่มีให้ถูกเลือก ในเมื่อคุณย่ายกตำแหน่งนั้นให้อี้ป๋อไปเขาจึงวางแผนที่จะฆ่าอี้ป๋อทิ้งซะหรือถ้าฆ่าไม่ได้ก็สร้างเรื่องให้อี้ป๋อหลุดออกจากตำแหน่งองค์รัชทายาทแห่งเมืองหมิงเวยไป หลายต่อหลายครั้งที่อี้ป๋อถูกลักลอบทำร้ายแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือใครไม่ว่าทางวังจะจ้างคนฝีมือดีขนาดไหนมาช่วยสืบ แต่ก็ไม่มีอะไรคืบหน้าขึ้นมาอยู่ดีเพราะแบบนี้ฝ่าบาทจึงตามหาบอดี้การ์ดฝีมือดีมาคอยอารักขาให้กับองค์รัชทายาทหวังอี้ป๋อ เซียวจ้านหรือบอดี้การ์ดเซียวเขาเป็นคนที่ชื่นชอบการต่อสู้มาตั้งแต่เด็กเพราะพ่อของจ้านเป็นเจ้าของ โรงยิมที่มีชื่อเสียงเขาจึงมีโอกาสได้ฝึกฝนร่างกายตัวเองอยู่เป็นประจำ ก่อนหน้านั้นจ้านทำงานเป็นบอดี้การ์ดแต่เป็นแบบรับจ้างทั่วไปไม่ได้มีสังกัดอะไรใครมาจ้างก็ตกลงราคาแล้วก็ไปทำซึ่งแบบนั้นมันก็ไม่ได้มีงานมากมายนักนานๆทีจะมีคนจ้างมา แต่ต่อมาก็มีคนเห็นความสามารถของจ้านจึงชวนจ้านไปอยู่ในบริษัท VIP Bodyguard ที่ได้เงินเดือน เยอะกว่าที่เขาทำอยู่มากเขาจึงตัดสินใจไปทำงานที่นั่นอย่างไม่คิดลังเลซึ่งปัจจุบันเซียวจ้านก็ได้เลื่อนตำแหน่งให้เป็นถึงหัวหน้าบอดี้การ์ดแล้ว เซียวจ้านถูกรับเลือกให้เป็นคนคุ้มครององค์รัชทายาทและวันนี้ก็เป็นวันแรกที่เซียวจ้านต้องเข้ามาในวังและเป็นวันแรกที่จะได้เห็นหน้าองค์รัชทายาทตัวปัญหา ก่อนหน้านี้มีคนบอกกับจ้านว่าองค์รัชทายาทงี่เง่าและชอบสร้างปัญหาอยู่ตลอดเวลาทำให้บอดี้การ์ดที่เข้ามาดูแลองค์รัชทายาทแต่ละคน อยู่คุ้มครองให้กับหวังอี้ป๋อได้ไม่นานหากการ์ดคนนั้นไม่ลาออกก็โดนไล่ออกไป ที่หน้าทางเข้าวังเสี่ยวจ้านยืนมองเข้าไปด้านในวัง สีหน้าของเขาดูเป็นกังวลใช่น้อย เขาถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ เพราะนี่เป็นงานที่ยากมากสำหรับเขา เซียวจ้านต้องมาคุ้มครององค์รัชทายาท นั่นเป็นงานที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย และถ้าหากเกิดมีอะไรผิดพลาดขึ้นมา เขาอาจจะโดนตัดหัวเลยก็ได้ แต่หากไม่โดนตัดหัว เขาก็เสี่ยงที่จะต้องมาตายแทนองค์รัชทายาทอยู่ดี เพราะหน้าที่ของจ้านก็เหมือนกับว่าต้องเอาตัวเองมาเป็นโล่กำบังให้กับองค์รัชทายาท เซียวจ้านเดินวนไปตามทางที่มีคนบอกว่าให้ไปทางนั้นทางนี้ แต่เขาก็ยังหาห้องขององค์รัชทายาทไม่เจอสักที ทำไมมันกว้างขนาดนี้นั่นเนี่ย ห้องก็มีตั้งมากมาย แล้วมันห้องไหนกันนะ ห้องขององค์รัชทายาทน่ะ เฮ้ย เป็นแบบนี้ก็น่าจะทำป้ายไว้หน้าห้องไปเลย จะได้ไม่ต้องเดินหาให้เมื่อย จ้านยืนบ่นพลางมองไปรอบๆ ด้านในวังมันกว้างขวางมาก ห้องก็มีเยอะมากมาย แถมทางเดินยังดูเหมือนว่าจะวนไปวนมาอีก แต่ละห้องที่เขาเจอก็เดินทะลุไปห้องอื่นได้หมด ร่างโปร่งยังคงพยายามเดินหาต่อไป เพราะนี่มันก็จะเลยเวลาที่นัดเอาไว้แล้ว จ้านได้แต่คิดว่าทำไมถึงไม่มีคนพาเขาเข้ามาด้านใน ทำไมต้องให้มาเดินหาเอาเองแบบนี้ด้วยก็ไม่รู้ เฮ้ย เหนื่อยแล้วนะ ที่นี่มันใหญ่เกินไปแล้ว แบบนี้วันนี้จะหาเจอไหมเนี่ย เซียวจ้านยืนหายใจหอบอยู่เบาๆ และเขาก็ยืนอยู่หน้าห้องของคุณชายหวังพอดี และเซียวจ้านก็เดินผ่านตรงนี้ไปถึง3 รอบด้วยกันแล้ว แต่ก็ไม่ได้เอะใจว่าจะเป็นห้องนี้ ด้านในของวันไม่มีใครเดินผ่านพอที่จะให้จ้านถามทางได้ มีเพียงจ้านคนเดียวที่เดินไปเดินมา มันช่างเงียบเชียบและสงบเกินไปแล้ว ประตูห้องของคุณชายหวังถูกเปิดออกจากทางด้านหลังของเซียวจ้าน เซียวจ้านตกใจและรีบหันไปมอง ก่อนที่จะจัดระเบียบตัวเองให้ดูเรียบร้อย เมื่อเห็นคนตรงหน้าที่ดูน่าเกรงขาม เขาค้อมหัวลงเล็กน้อยเพื่อเป็นการทำความเคารพ ในใจก็คิดว่าคนตรงหน้าน่าจะเป็นใครสักคนในวังนั่นแหละ เพราะเขตนี้ที่เขายืนอยู่เป็นเขตด้านในตัววัง เพราะงั้นคนนอกไม่น่าจะเข้ามาอยู่ด้านในนี้ได้ เซียวจ้านจึงคิด ว่าคนตรงหน้าต้องเป็นคนที่มีตำแหน่งสูงคนหนึ่งอย่างแน่นอน อี้ป๋อเห็นที่อีกคนทำความเคารพ แต่เขากลับเมินใส่ แถมยังเดินเบียดออกไปอีกทางโดยไม่สนใจอะไร การที่มาใหม่แต่ละคนก็มักจะเจอกับเหตุการณ์แบบนี้กันทั้งนั้น แต่เซียวจ้านไม่รู้ว่าคนตรงหน้าคือองค์รัชทายาทนี่สิ อี้ป๋อเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจ้านคือการ์ดคนใหม่ของเขา ร่างบางมองตามหลังแกร่งที่กำลังเดินไป เขาหงุดหงิดนิดหน่อยที่ถูกเมิน แต่ก็พอจะเข้าใจได้ เพราะที่นี่มีแต่คนสูงศักดิ์คงให้เกียรติใครไม่เป็น และยิ่งเป็นบอดี้การ์ดอย่างเขาด้วยแล้ว ก็ต้องถูกเมินเป็นธรรมดา แต่ถึงอย่างนั้น จ้านก็ต้องเอ่ยรั้งร่างหนาเอาไว้ อุตส่าห์เจอคนให้ถามทางทั้งที จะปล่อยให้เดินผ่านไปเฉยๆได้ไงกัน ขอประทานโทษนะครับ อีป๋อหยุดชะงักเมื่อจ้านเอ่ยรั้งเขาหันกลับมามองท่าทางของอีป๋อดูดุดุนิดหน่อยทำให้จ้านต้องก้มมองต่ำเพื่อหลบตาก่อนจะเอ่ยถามอีกประโยค ไม่ทราบว่า ห้องคุณชายหวังไปทางไหนครับ อีป๋อหันมองประตูห้องตัวเองที่อยู่ทางด้านซ้ายของจ้าน และไม่ตอบคำถามของอีกฝ่ายแถมยังมองเหมือนสงสัยว่าเซียวจ้านเป็นใครอีกต่างหาก ทำให้จ้านต้องรีบแนะนำตัว คือว่าผม คือคนที่จะมาคุ้มครองความปลอดภัยให้กับองค์รัชทายาทครับ จ้านเอาแต่ก้มหน้ามองต่ำไม่กล้ามองหน้าป๋อ ทำให้ในสายตาของอี้ป๋อมองดูแล้วจ้านไม่น่าเกรงกลัวเลยสักนิดไม่สมกับที่จะมาเป็นการ์ดให้เขาเลย ถ้าทางแบบนี้น่ะเหรอ จะมาเป็นการ์ดให้กับองค์รัชทายาทน่ะ อี้ป๋อถามพลางยกยิ้มมุมปากแบบยิ้มเยาะ ฮะ จ้านเงยหน้ามองคนตรงหน้าเขาตกใจนิดหน่อยทำไมคำพูดเมื่อกี้มันแปลกๆเหมือนว่าคนตรงหน้ากำลังดูถูกตน เขาดูไม่ดีตรงไหนกัน แต่นี่มันในวังใครเป็นใครก็ยังไม่รู้เพราะงั้นก็เงียบไว้ก่อนจะดีกว่า อี้ป๋อไล่สายตามองจ้านตั้งแต่หัวจรดเท้าก่อนจะนึกอะไรออกเขาอยากจะแกล้งกาดคนใหม่ของเขาซะหน่อย นายคงจะเป็นกาดคนใหม่สินะ ใช่ครับ จ้านค้อมหัวเล็กน้อย อี้ป๋อยกยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ก่อนจะแกล้งให้อีกคนไปตามหาเขาในอีกที่หนึ่ง ในที่ที่ไกลกว่า ใครบอกว่าคุณชายหวังอยู่ที่นี่ล่ะ จ้านทำหน้างงก่อนจะถามกลับไป แต่มีคนบอกให้ผมมาทางนี้นะครับ เฮ้ยมั่วแล้วนู่นองค์รัชทายาทอยู่ที่บ้านท้ายวังนู่น อี้ป๋อชี้นิ้วบอกทางให้จ้านก่อนที่ตัวเองจะเดินหนีไป จ้านกำลังงงว่าทำไมคนที่บอกเขาคนนั้นถึงให้เขามาที่นี่ อีกอย่างคนที่เป็นถึงองค์รัชทายาทจะไปอยู่ที่ท้ายวังเลยหรือแต่พอเงยหน้าขึ้นมาเพื่อจะถามอีกทีอี้ป๋อก็หายไปซะแล้ว เสี่ยวจ้านเดินไปแบบงงๆด้านในของวังนี่ก็ไม่มีคนเดินผ่านให้เขาเห็นเลยสักคนทำให้ไม่รู้ว่าจะไปถามใครดี จ้านเดินตามหาคุณชายหวังจนแทบจะทั่วทั้งวังเลยก็ว่าได้แต่เขากลับหาไม่เจอจนตอนนี้ก็พบค่ำแล้วเขายังไม่ได้ทำหน้าที่ขององครักษ์ให้กับองค์รัชทายาทเลย อี้ป๋อกลับจากการหนีเที่ยว เขาแอบปีนกำแพงเข้ามาทางด้านหลังวังและบังเอิญเจอกับจ้านเข้าพอดี เสี่ยวจ้านเห็นอี้ป๋อดูน่าสงสัยเขาจึงรีบถามออกไป เอ๊ะนี่ คุณปีนกำแพงทำไมครับ อี้ป๋อตกใจนิดหน่อยไงมาเจอบอดี้การ์ดคนนี้อีกจนได้ คือฉันขี้เกียจเดินอ้อมเข้าด้านหน้าน่ะ อะไรนะครับ จ้านเห็นว่าคำอธิบายนั้นมันไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย เขาจึงไม่แน่ใจว่าคนคนนี้อยู่ที่วังนี้จริงหรือเปล่า นี่คุณอยู่ในวังนี้จริงหรือเปล่าเนี่ย ต่อมความสงสัยของความเป็นบอดี้การ์ดเริ่มทำงานทำให้หวังอี้ป๋อโดนอีกคนทำหน้าที่เหมือนกับสอบปากคำ คุณต้องเป็นพวกคนร้ายปลอมตัวมาแน่ๆเลย ข้ออ้างที่ว่าขี้เกียจเดินนี่มันใช้ได้ที่ไหน จ้านกำลังคิด ว่านี่อาจจะเป็นคนที่จะเข้ามาลอบทำร้ายองค์รัชทายาทก็ได้ ฉันพูดจริงนะ ทางเข้าด้านหน้าต้องเดินตั้งไกลนะแต่จอดรถด้านหลังตรงนี้แล้วปีนเข้ามามันไวกว่าตั้งเยอะ อี้ป๋อยิ้มอย่างไม่รู้สึกรู้สาอะไร แต่ที่จริงเป็นเพราะว่าอี้ป๋อหนีเที่ยวเขาก็เลยต้องปีนเข้าปีนออกทางด้านหลังแบบนี้ อี้ป๋อกระโดดลงจากกำแพงจ้านถอยหลังไป 2-3 ก้าวพลางยกมือขึ้นมาตั้งการ์ด เผื่อคนตรงหน้าเล่นตุกติกอะไรก็จะได้ทันรับมือ อะไรเนี่ย นี่คิดที่จะต่อยฉันเลยหรือไงจะตั้งการ์ดทำไมเนี่ย อี้ป๋อเอ่ยถามสองมือก็พลางปัดฝุ่นตามตัว ก็คุณทำตัวน่าสงสัยนี่คุณเป็นใครกันแน่รีบบอกมาคุณปีนเข้ามาในวังทำไม จ้านถามเสียงดุ เฮ้ยอะไรวะ นายก็เห็นนี่ว่าเมื่อเช้าฉันเดินออกมาจากห้องนั้นน่ะ จริงด้วย เสียจ้านอุทานออกมาเบาๆเขาเกือบลืมไปเลยว่าอีปอออกมาจากห้องหนึ่งในวังเมื่อเช้า แต่ว่าจ้านกลับจำได้ดีว่าอีปอหลอกให้เขาเดินอ้อมวัง แต่คุณก็หลอกผมว่าองค์รัชทายาทอยู่ท้ายวัง แต่ดูจากที่ผมเดินสำรวจมาแล้วทั้งวันเนี่ย องค์รัชทายาทไม่ได้อยู่ที่ด้านหลังวังแน่นอน คุณต้องไม่รู้จักคุณชายหวังแน่ๆบอกมาว่าคุณเป็นใคร จ้านขยับตัวเตรียมที่จะจัดการกับคนโกหก เขามั่นใจว่าคนคนนี้ต้องเป็นพวกหัวขโมย ไม่แน่เมื่อเช้าที่เห็นว่าออกมาจากห้องนั้นอาจจะหยิบอะไรติดมือไปบ้างแล้วก็ได้ อีป๋อยีหัวเพราะรำคาญจ้านเต็มทนเขาต้องรีบไปหาเสด็จย่าก่อน2 ทุ่มด้วยสิไม่งั้นต้องโดนจับได้แน่ว่าหนีเที่ยวอีกแล้ว ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนฟิคป๋อจ้านมาใหม่อีกแล้วดวงใจองค์รัชทายาท EP นี้เป็น EP แนะนำแล้วเรามาเข้าเรื่องกันใน EP ต่อไปนะคะ หวังว่าเรื่องนี้จะถูกใจใครหลายคนไม่มากก็น้อยนะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะแล้วพบกันใน EP ต่อไปสวัสดีจ้า